นิดนึงทางพี่เมฆเลยเจ้า สวย นั่นน่ะไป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  ตามถ่ายไม่ทัน ไป ไปเลย สายล่างเด้อ โอ้น้ำซอดไปเยอะเหมือนกันอ่ะ
แล้วพวกเรา3คนนะครับก็ชวนกันมานะครับในคลองคลองหนึ่งที่เขาเรียกว่าศูนย์ฝึกทหารใหม่หรือว่าห้วยสั้นนั่นเองนะครับทริปครั้งนี้นะครับก็อยู่ใกล้ๆบ้านนะฮะซึ่งออกไปจากอำเภอเมืองแค่บ่กี่กิโลนะครับ หนทางข้างหน้าบ่ว่าสิยากส่ำใดนะครับผมเชื่อว่าทุกคนที่มีใจมุ่งมั่นแล้ว ทุกคนก็ไปถึงนะใจเกินร้อยก็พอครับ การเดินทางของเราคือสามเสือนะครับหรือ3คนนั่นเนี่ย ก็ ใส่สันทนาการโดยการขี่มอเตอร์ไซค์ฮะออกกำลังกายนะครับโดยการเพื่อจะหลีกเลี่ยงนะครับในช่วงเวลาของการเฮ็ดงานนะครับ ประสบการณ์ของชีวิต บ่แม่นจบจากการศึกษาแล้วก็เพียงพอแค่นั้น มันต้องออกมาหาในข้างนอกบ่ว่าสิเป็นการดำรงชีวิตในแต่ละมื้อและก็การออกไปค้นหาจนกว่าจะพบพ้อตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง
โอ้โหไปแล้วครับ พังไปแล้วครับโอ้โห ว้าว ว้าว สมชื่อจริงๆและแล้วเราก็ <laughs> เป็นตามที่คาดหมาย
สามกล้องสามตัวเลย
สามตัว <laughs> เอาครับสตาร์ทขึ้นเลย ดึง
ถอย
take ใหม่ take ใหม่เดี๋ยวชื่อเสียง
มาเบิ่งกันนะฮะว่าครั้งนี้เราจะไปทางใดแน่นะครับพิสูจน์หนทางใหม่นะครับ แล้วก็ค้ำเส้นทางกันไปลุยกันไปนะฮะบ่ว่าจะเป็นทางหรือบ่แม่นทางเนินสันเขาสันดินต่างๆนะครับเราก็ไปลองเบิ่งกันนะฮะพิสูจน์กันนะครับ
ทีนี้เขาก็โทษนั่นโทษนี่นะฮะตอนนี้นะครับ เอายัง เอายัง ไปแล้วพร้อมยังพร้อมยังมือพร้อมยังมือพร้อมยังมือ เอ๊ะ โอ้โห ฮะ ไปหยุดทำไมล่ะ เอามาเทคไหมรอบเดียวเลยไม่ต้องเล่น <laughs> เอ๊ะไม่บอกไปฟีดเมียวะ <laughs> ไปเอามาเทคธรรมดา เทคธรรมดาเทคธรรมดาไม่ต้องแรงแรง เนาะขี่ธรรมดาเลย
ปล่อย ให้มันฟรี
เออ
ให้มันฟรีไป
ปล่อยคลายไปเลยไป คนหรือว่าคนหรือรถ คนหรือรถตกลง นั่นน่ะ
ไม่ยากนะ
มันตายนะตื่นได้ไงวะพระเอกเราโอ้ยมาเมียมาให้ไปลักจูบนอกบ้าน ไปครับ เอาครับเขาจะรอดไม่รอดครับมาลุ้นช่วยกันครับ เร็ว ไปอยู่ไสนะมาแล้วดอก ยก
ทุกๆครั้งของการล้มนะฮะของแต่ละคนนะครับบ่คือกัน การล้มของแต่ละคนบางคนล้มบนฟูกหรือว่าล้มบนที่นิ่มนะครับ แต่หลายๆคนล้มแบบเจ็บๆแห้งๆนะครับผมเชื่อว่าถ้าเราลุกขึ้นสู้นะฮะลุกขึ้นด้วยตัวคุณเองนะครับเป็นการลุกขึ้นด้วยความสง่าผ่าเผยนะครับจงภูมิใจในการลุกขึ้นของเรานะครับขอเป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนครับ
เอ้ย พอพักยกอีกรอบนึง เอาเลยไปเลยเลย สบาย
ได้ไหมลองนี้
ให้คำบรรยายนะฮะโดยเสียงอีสานนะครับ ภาคเล่านั่นเองนะฮะโดย FlymanUbon ครับ
ลายเนี่ยได้
ตัดต่อกับ FlymanUbon ถ่ายทำกับ FlymanUbon นะฮะเรียกแต่ว่าเป็นเทิงพันโลงฮอดพุ่นครับผู้อำนวยการนะฮะ
ลายนี้โอเคอยู่ ลายสั้นดี ไป
เฮ็ดสุอยางครับวันดังครับฝากช่องน้ำครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของเฮานะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับสุขผู้สุขคนครับขอบคุณครับ